กระทรวงพาณิชย์เดินหน้า สี่ แผนงานขับเคลื่อน soft power ยกระดับ โอท็อป สู่สากลนะคะ เป็นการรับลูกตามนโยบายของนายกเศรษฐาค่ะ ในการขับเคลื่อน soft power ด้านผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือว่า โอท็อป นั่นเองนะคะ สี่ แผนงานมีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง คือการพัฒนาผู้ประกอบการและช่องทางการค้าออนไลน์ในประเทศ และข้ามพรมแดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรม การตลาดออนไลน์ การทำคลิปสั้น การไลฟ์สด การเจรจากับคู่ธุรกิจทั้งในและก็ต่างประเทศ ตั้งเป้าผู้ประกอบการสามารถขายสินค้าและบริการออนไลน์ได้มากกว่า ห้าพัน รายต่อปี รวมถึงมีการส่งเสริมด้านการค้าออนไลน์ระหว่างประเทศมากกว่า สองหมื่นห้าพัน รายต่อปีค่ะ สอง นะคะ จะเป็นการสร้างแล้วก็ส่งเสริมผู้นำทางความคิดหรือว่า อินฟลูเอนเซอร์ เพื่อการค้าเชิงสร้างสรรค์ในตลาดต่างประเทศ เชื่อมโยงฐานข้อมูลพาณิชย์จังหวัดกับทูตพาณิชย์ค่ะ กำหนดเป้าหมายต้องมีการรับรู้สินค้าและบริการไทยผ่านผู้นำทางความคิดเพื่อการค้าอย่างชัดเจน สาม การยกระดับความเชื่อมั่นต่อการทำธุรกรรมในอุตสาหกรรมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ โดยการออกเครื่องหมายรับรองผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน ราย โดยผู้ประกอบการจะต้องจดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อเก็บข้อมูลสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการค่ะ และก็ สี่ การเชื่อมโยงฐานข้อมูลพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ และพัฒนาจัดทำฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของกระทรวงพาณิชย์บนแพลตฟอร์ม One Single Platform เพื่อให้เกิดความสะดวกมากขึ้น รวมทั้งพัฒนาแดชบอร์ดด้าน อีคอมเมิร์ซ โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เพื่อนำเสนอข้อมูลสำคัญ ซึ่งรัฐบาลก็เชื่อมั่นนะคะว่านโยบายนี้จะเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้า และก็ธุรกิจจากประเทศไทยให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีชื่อเสียงในระดับนานาชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ